สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเอนไซม์หัวใจนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของเอนไซม์หัวใจนะครับ ซึ่งมันจะเป็นผลเลือดที่บางคนเนี่ยอาจจะได้รับการตรวจนะครับ เมื่อเป็นโรคนะครับ อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าตรงหัวใจของเราเนี่ยมันมีเซลล์มันมีการอักเสบหรือตายเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ซึ่งไอตัวเอนไซม์หัวใจเนี่ยจะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า High Sensitivity Cardiac Troponin นะครับ ตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ เอช เอส ขีด C แล้วก็ T ตัวใหญ่แล้วก็ N ตัวเล็กนะครับ อันนี้ผมก็จะพูดให้ฟังว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับ ข้อมูลส่วนหนึ่งก็ได้มาจาก European Heart Journal นะครับ ซึ่งลงตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพูดให้ฟังครับ โดยปกติแล้วค่าเอนไซม์หัวใจตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่น้อยกว่า สิบสี่ นาโนกรัมต่อลิตรนะครับ แต่ว่าไอ้ค่าตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแลบแต่ละที่แต่ละโรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็คือให้ดูตรงค่าปกติเป็นสำคัญนะครับ แต่ปกติก็จะน้อยกว่า สิบสี่ นาโนกรัม per ลิตรนะครับ คราวนี้เวลาปกติหมอจะตรวจเนี่ยปกติเราก็ไม่ได้ตรวจในตรวจสุขภาพหรอกนะครับ ปกติแล้วคุณหมอเนี่ยจะตรวจเนี่ยเมื่อสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ถ้าเราไม่มีอาการอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปขอเจาะตรวจตัวนี้นะครับ คุณหมอจะส่งตรวจเมื่อเราสงสัยว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือด หรือโรคที่มีผลต่อกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ จะทำให้ค่าเอนไซม์ตัวนี้สูงขึ้นมาได้ คุณหมอก็จะส่งตรวจนะครับ อาการที่หมอส่งตรวจนะครับ เช่น สมมติเราไปโรงพยาบาลด้วยแน่นหน้าอกใจสั่นมาก อย่างเงี้ยนะครับ คุณหมอก็จะตรวจ ไปเจ็บหน้าอกฉับพลันเลยนอนนอนอยู่ตื่นมาตีสี่โอ้เจ็บมาก เจ็บทนไม่ไหว เจ็บสิบเต็มสิบเลยอย่างเงี้ย คุณหมอก็จะตรวจนะครับ บางทีหน้ามืดหมดสตินะครับ หรือมีภาวะช็อกความดันตก พวกนี้เป็นอาการที่คุณหมอจะพิจารณาส่งตรวจเอนไซม์หัวใจนะครับ แต่ถ้าสมมติเราวันนี้เราไปโรงพยาบาลเราบอกอปัสสาวะแสบขัดดูเป็นหนองนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้หมอไม่ส่งตรวจนะครับ หรือแบบท้องเสียไปกินปูปลาร้ามาท้องเสียอย่างเงี้ยหมอไม่ส่งนะครับ หรือปวดหัวขอส่งเอนไซม์หัวใจได้ไหมอันนี้ปกติคุณหมอไม่ได้ส่งนะครับ ยกเว้นจะมีอาการอื่นที่สงสัยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผลเลือดตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ส่ง ตรวจสุขภาพนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ในเรื่องของกลุ่มเส้นเลือดหัวใจเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็น เส้นเลือดหัวใจเราเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มโรคเนี่ยได้หลายแบบนะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งคร่าวๆก็คือเป็นอาการเจ็บหน้าอกนะครับ เจ็บหน้าอกที่แบบเอ่ เจ็บนานเป็น ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะครับ นั่งอยู่เฉยๆก็เจ็บพักแล้วก็ไม่ดีขึ้น มีเหงื่อแตกใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้เป็นอาการเจ็บที่บอกถึงเจ็บจากเส้นเลือดหัวใจนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามาทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ย อาจจะพบลักษณะของคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่มันผิดปกติไปนะครับ มันจะมีส่วนที่เขาเรียกว่า เอส ที segment นะครับ ว่ามันยกตัวขึ้นหรือมันยกตัวลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มีเกี่ยวข้องกับการให้ยาหรือการรักษาต่อจากนี้นะครับ เขาก็ย่อตรงนี้ว่า เอ ซี เอส นะครับ A ก็คือมีความผิดปกติของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ C ก็คือมีอาการของเข้าได้กับโรคหัวใจนะครับ S ก็คือผู้ป่วยเนี่ยอาการคงที่ไหม stable ไหม ถ้าอาการไม่คงที่เนี่ยก็ต้องรีบให้การรักษาเลยนะครับ เราก็จะย่อๆว่า เอ ซี เอส นะครับ ในคนที่มาด้วยโรคกลุ่มนี้ คราวนี้คำว่า unstable angina เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ มันก็คือการที่มีกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยขาดเลือดนะครับ เป็นขณะพักนะครับ หรือออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ มักจะเจ็บนานเกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ หรือเป็นครั้งแรกเจ็บหน้าอกเนี่ยก็รุนแรงมากเลย สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ หรือเป็นการเจ็บหลังจากที่คุณหมอบอกว่าเราเป็นโรคหัวใจนะ มาเจ็บเนี่ยหลังจากนี้ก็ต้องระวังว่าเอ๊ะจะเป็นโรคที่ชื่อว่า unstable angina หรือเปล่านะครับ แต่การเจ็บแบบนี้เนี่ยเราพบว่าไม่มีการตายของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ไม่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้น ก็คือมันมีการขาดเลือดชั่วคราวแหละ แต่ว่าเออมันเซลล์มันยังไม่ตาย เซลล์หัวใจยังไม่ตาย เอนไซม์หัวใจเลยไม่ขึ้นนะครับ และคลื่นไฟฟ้าหัวใจจะปกติ แต่เรามีอาการมาแล้วนะครับ กลุ่มนี้เราเรียกว่า unstable angina ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดแล้ว เราเรียกว่า myocardial infarction นะครับ ย่อภาษาของหมอเขาเรียกว่า เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอาการเจ็บหน้าอกเนี่ยจะเหมือนแบบ unstable angina ที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ แต่เมื่อเจาะเลือดแล้วจะมีค่าเอนไซม์หัวใจเนี่ยที่มันสูงขึ้นมานะครับ บอกถึงมีการตายของกล้ามเนื้อหัวใจเกิดขึ้นแล้วนะครับ อาการเนี่ยบางคนเนี่ยก็คือไม่มีอาการมานะครับ แต่แล้วก็เริ่มพอเริ่มมีอาการเนี่ยคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะผิดปกติไปนะครับ แล้วก็ถ้าอาการเนี่ยเป็นมากไม่หายเนี่ยเป็นมากรุนแรงมากขึ้น ไอ้ตรงส่วนคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เป็น เอส ที segment นะครับ มันก็จะยกตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะไปเลยนะครับ แล้วก็คนไข้ก็จะหมดสติเกิดภาวะช็อกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือความรุนแรงของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ นอกจากนี้ยังมีโรคอื่นที่ทำให้เอนไซม์หัวใจขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่ขึ้นแล้วเราจะต้องเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยซึ่งอาจจะเกิดได้จากการติดเชื้อภูมิคุ้มกัน แม้กระทั่งเป็นไข้หวัดใหญ่หรือโควิดที่รุนแรงเนี่ยมันลงไปที่หัวใจได้นะครับทำให้โรคเอนไซม์เนี่ย โรคเนี้ยเอนไซม์หัวใจจะขึ้นได้นะครับ ติดเชื้อในกระแสเลือดไปเจาะเนี่ยก็ขึ้นได้นะครับ บางครั้งมันมีผลต่อหัวใจ เป็นโรคลิ้นหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหัวใจวาย พวกนี้ก็ขึ้นได้หมดเลยนะครับ เพราะนั้นการที่เอนไซม์ขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นโรคหัวใจนะครับ ถ้าเคยเจาะเลือดแล้วนะครับ แล้วไปเจาะเอนไซม์หัวใจตัวนี้แล้วมันผิดปกติถามว่าต้องทำยังไงต่อนะครับ ก็จะมีเรื่องของปรึกษาหมอนะครับก็จะมีซักประวัติตรวจร่างกายเพิ่มเติมนะครับ ว่าทำไมมันถึงขึ้นนะครับ คุณหมออาจจะพิจารณาเจาะเลือดซ้ำอีกทีนึงเพื่อดูแนวโน้มว่าเอ้ยมันกำลังขึ้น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 เลยไหมหรือว่าเอ๊ะมันขึ้นแล้วมันก็ลงไปแล้วเป็นโรคที่เกิดนานแล้วอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับ มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อาจจะมีการทำเอ็กโคทำ ซี ที ทำ เอ็ม อาร์ ไอ หัวใจอันนี้ หรือว่ามีการสวนหลอดเลือดหัวใจเลยเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็สิ่งที่คุณหมอเขาสงสัยแล้วพิจารณาตรวจเพิ่มเติมนะครับ โดยสรุปโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับ อาการแสดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเจ็บหน้าอกใช่ไหมครับ พวกนี้มักจะเจ็บนานนะครับ เราก็ต้องประเมินเรื่องของอาการนะครับ ประเมินคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ดูว่าอาการผู้ป่วยตอนนั้นเนี่ยคงที่หรือไม่นะครับ สิ่งที่ต้องทำเพิ่มก็คือทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจครับ เพื่อดูว่า เอ๊ะ มันมี เอส ที segment ตรงนี้มันยกขึ้นหรือมันยกลงนะครับ เพราะนั้นถ้าเราเจ็บหน้าอกไปห้องฉุกเฉินเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ เพราะคุณหมอต้องการประเมินหัวใจ แล้วก็จะมีเจาะเลือดก็คือเจาะเอนไซม์หัวใจที่ผมพูดวันนี้นั่นเองนะครับ อาจจะมีการสวนหลอดเลือด หรือการตรวจเอ็กโคอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับที่คุณหมอพิจารณาเอานะครับ แล้วสุดท้ายคุณหมอก็จะรับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดแบบ เอส ที segment เนี่ยมันยก หรือ เอส ที segment มันไม่ยก หรือเอ๊ะเป็นแค่ unstable angina หรือเป็นโรคอื่นไปนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นกับคุณหมอประเมินนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ